คลิปสั้น คลิปเรียว ดูให้จบ คอมเมนต์สร้างสรรค์ จับมือไปด้วยกันนะคะ วันนี้แม่บ้านก็มีท่าออกกำลังกายแบบ advance มาฝากนะคะ แม่บ้าน ลืมว่าท่านี้มันชื่อว่าอะไร น่าจะ mountain climbing หรือเปล่าคะ แต่เป็นแบบว่าเรายกขาขึ้นมาเฉียง เฉียงอย่างนี้นะคะ อันนี้ดีมากเหมาะสำหรับคนที่มีแขนที่แข็งแรง เราจะได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ อันนี้ก็จะได้ในเรื่องของแกนกลางลำตัวด้วย แล้วก็แขนจะได้แขนที่แข็งแรง และก็จะได้บริหารทั้งหน้าท้อง เพราะขณะที่เราทำเราก็จะเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของขาด้วยต้นขาของเรานะคะ เกร็งหน้าท้องก็จะได้กล้ามเนื้อมัดเล็ก บริหารที่ต้นขาเราก็จะได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขามีไว้อะไรนะคะ เขาเรียกว่าเผาผลาญไขมัน แม่บ้านลองทำกันดูนะคะ ท่านี้อาจจะ advance